แกงหน่อไม้
อือฮึ นี่ตะหนองามๆพี่น้อง นี่จ้ะ
หาหน่อไม้ได้แล้วก็เอามาปอกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิเอาไปต้มแหน่จักหน่อยจ้ะ เพื่อลดความขมของเขาเนาะจ้ะ แต่ว่าหน่อไม้อยู่นี่ก็บ่ขมหลายจ้ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วต้มนิดเดียวก็แกงได้เลยเนาะจ้า ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่จ้ะพี่น้องสดๆจากหลังบ้านเลยจ้า วัตถุดิบของเราก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องคะ หลักๆก็คือหน่อไม้เนาะจ้า ใส่เห็ดเข้าไปนำค่ะพี่น้องคะ จั่งแซ่บเนาะจ้า หลังจากนั้นค่ะก็เป็นข้าวเบื่อจ้า ข้าวเบื่อตำใส่กับพริกให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องคะ ผักที่เราใส่ในมื้อนี้นั่นก็คือผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าใบแมงลักจ้า แล้วก็น้องพิมพ์ได้ผักกะแยงมาพร้อมจ้ะพี่น้องคะ พอได้หอมๆเนาะจ้า ซื้อมาจากร้านเอเชียจ้ะพี่น้อง ข้าวเบื่อหมายถึงข้าวเหนียวแช่น้ำจ้ะพี่น้องคะ ให้เขาอ่อนโตแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาตำกับพริกจ้ะพี่น้องคะ ผสมกันเนาะค่ะ สำหรับย่านางในมื้อนี้นะคะ ที่น้องพิมพ์ใส่นั่นก็คือเป็นย่านางแช่แข็งมาจ้ะพี่น้องคะ เป็นใบแบบแช่แข็งมาเนาะจ้ะ น้องพิมพ์คั้นออกมาก็ได้ลักษณะสีประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะ และอีกอย่างหนึ่งที่น้องพิมพ์ใส่นั่นก็คือเป็นย่านางกระป๋องนำจ้า เอื้อยอ้ายหลายคนเนาะจ้ะแนะนำเข้ามาว่าให้น้องพิมพ์เอาย่านางมาปลูกอยู่อเมริกาลองเบิ่งเนาะจ้า ถ้าได้กลับไทยรอบหน้านะคะ น้องพิมมี่สิเอามาปลูกจ้า หม้อเดือดได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะ เราก็ปรุงรสตามต้องการเลยจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ เอื้อยอ้าย เอฟ ซี เพิ่นก็ขอกันเข้ามาเนาะจ้ะว่าให้น้องพิมแกงหน่อไม้ให้พ่อบ้านกินเบิ่งดูว่าซั้นว่าเพิ่นสิกินได้บ่เนาะจ้ะพี่น้องคะสำหรับพ่อบ้านของน้องพิมมี่เนาะจ้ะหลักๆแล้วเพิ่นก็กินอาหารไทยได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าก็บ่เผ็ดหลายจ้ะพี่น้องคะแล้วก็รสบ่จัดคักเนาะค่ะน้องพิมก็เลยปรุงในรสชาติแบบบ่ค่อยเค็มปานใดเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะว่าเพิ่นสิกินได้ส่ำใดจ้า
แซ่บบ่อืม